เลือดอย่าให้ตก เท่ากับแมลงวันกินอิ่มโดยเด็ดขาดมิงั้นเองก็อุกฤษโทษถึงกับประหารชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุด การศึกครั้งนี้ มีดสักเล่มเข็มสักอัน ห้ามนำติดตัวไป เองจะไปได้ก็เพียงแค่ทหารกองเสบียง
ฝ่าพระบาทโถ
ดูหลานด้วย
องค์ พระเจ้าลุงไปแล้ว พ่อ ครั้งแรกที่ได้เจอหน้าพ่อ เห็นแต่รูปตัวจริงพ่อ หล่อเกิน
หล่อเหมือนพ่อ กินกันไม่ลง แม่จ๋าระหว่างพ่อกับลูกใครหล่อกว่ากัน
ต้องถามว่าใครยาวกว่ากัน <laughs> ตัวจะพ่อตัว
อะไรเหรอ อ๋อพ่อนึกว่าไอ้นั่น
อะไรพ่อ
นิ้ว
อ๋อแล้วไป
รับพรพ่อ เหมือน เหมือนไหม พรพระ
ชอบพ่อตรงนี้แหละพ่อหวาน
รับพรพ่อ เหมือนพรพระ ลูกต้อง ชนะ แน่ๆมีแหวนพระพิโรธของพ่อยอดนักแลต้องชนะ แน่ๆ ต้องชนะ แน่ๆโจทย์คาน ขอให้เจ้าโชคดีนะลูก
ครับพ่อ เหมือนบุญนำพา มาพบหน้าพ่อ นับว่าเป็นข้อ สุขี ลูกช่วยนอได้แน่ แม่มาลินี
เจ้าจะช่วยแม่เจ้าให้ได้
กลับมายังที่ สถาน ลูกจะสวมใส่ ใจนักสู้ ไปปราบพวกหมู่ใจมัน
เจ้าไม่ต้องห่วงพ่อ
จ้ะพ่อ
ขอให้เจ้ามีชัยชนะ ในศึกครั้งนี้พ่อก็ดีใจแล้ว
พ่อดูแลตัวเองด้วยนะ
เจ้าไม่ต้อง